สวัสดีครับนานาครับนานานักตกปลาทางบ้านนะครับ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะว่าทางบริษัทวีเกียรติได้นำรอกโอโมโต ตัวใหม่เข้ามาเป็นโอโมโตชีฟรุ่นใหม่เลยนะฮะตัว เป็นรุ่นของ 6000 CS นะครับมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวาอันนี้ขอแจ้งไว้เลยนะฮะนานาครับว่ามีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวา ไว้รองรับให้กับนานานักตกปลาที่ต้องการรอกหมุนซ้ายในราคาที่ประหยัด ส่วนเรื่องราคาผมเกริ่นนิดนึงนะฮะ เพื่อให้หายแคลงใจกันเลยว่า จะแรงไหมนะครับผมบอกเกริ่นไปเลยว่าไม่เกิน 3,000 บาทนะครับสำหรับรอกโอโมโตชีฟตัวใหม่นี้นะครับมีเข้ามา4สีด้วยกันสีดำสีเงิน สีฟ้าและสีม่วงนะครับอัตราทดของเขาอยู่ที่ 5.3 ต่อ 1 ก็คือรอบ 5.3 นั่นเองนะครับส่วนเรื่องกำลังเบรกนะครับอยู่ที่ 15 ปอนด์ ส่วนคำว่า 15 ปอนด์นี้จะรองรับได้แค่ไหนแน่นอนเราต้อง test สินค้าเข้ามาแล้วเนี่ยต้องมีการ test แน่นอนนะครับต้องติดตาม คราวที่แล้วผมยังคาใจผมอยู่ฮะสำหรับทริปบึงสำราญกับคัน SUNSET G2 ที่เข้ามาของทางบริษัทวีเกียรตินะครับ ยังไม่สามารถทำให้ Sunset ออก action ได้เต็มที่ คราวนี้ต้องจัดคู่กันแล้วล่ะสำหรับ OMOTO CHIEF และ Sunset แต่จะไปไหนไปนี่เลยฮะผมทราบมาว่านานักตกปลาทางบ้านย่านแถวเขตพระราม 2ชอบไปบ่อเงาน้ำนะครับ SUNSET G2 กับ OMOTO CHIEF เงาน้ำแน่นอนครับ ต้องติดตามว่า บ่อเงาน้ำ size big จะมีไหมอย่างที่ ผมอยากจะเจอ Sunset อยากจะเจอ อยากเชิญชวนให้ไปด้วยกันครับ ติดตามกันไปครับเร็วๆนี้แน่นอนนะครับไปด้วยกันนะครับนะฮะเราไป test คัน SUNSET G2 และก็ OMOTO CHIEF ทั้ง4สี4รุ่นที่เข้ามานะครับ อยากเชิญชวนนะไปเจอกันที่นั่นนะครับเพราะเรา ซิบอทิมกัน ไว้เจอกันนะครับนะครับ สวัสดีครับผม